403 ปรวาทีถามว่า วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์ วิญญาณปัจจุบันมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า วิญญาณอนาคตเป็นขันธ์ วิญญาณอนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า วิญญาณปัจจุบันเป็นอายตนะ ละถึง วิญญาณปัจจุบันเป็นธาตุ ละถึง วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะ วิญญาณปัจจุบันมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า วิญญาณอนาคตเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะ วิญญาณอนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 404 ปรวาทีถามว่า วิญญาณอดีตเป็นขันธ์ วิญญาณอดีตไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์ วิญญาณปัจจุบันไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า วิญญาณอดีตเป็นอายตนะ ละถึง วิญญาณอดีตเป็นธาตุ ละถึง วิญญาณอดีตเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะ วิญญาณอดีตไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะ วิญญาณปัจจุบันไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น 405 ปรวาทีถามว่า วิญญาณอนาคตเป็นขันธ์ วิญญาณอนาคตไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์ วิญญาณปัจจุบันไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า วิญญาณอนาคตเป็นอายตนะ ละถึง วิญญาณอนาคตเป็นธาตุ ละถึง วิญญาณอนาคตเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะ วิญญาณอนาคตไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว พระวาทีถามว่า วิญญาณปัจจุบันเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะ วิญญาณปัจจุบันไม่มีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น